ยินดีต้อนรับสมาชิกเพิ่มอีกคนนะครับ พี่น้องนี่ น้องอะไรนะ น้องปิ๊ง น้องสาวของน้องปริมนะครับ กลับบ้านแล้ววันนี้ น้องสาวพี่ข้าว คนเล็ก นี่พี่สาวเขาอยู่นี่ พี่สาวเขา นี่น้องสาว คุณยายไปรับมา พี่ข้าวเลี้ยงน้องอยู่ก่อนนะ กับพี่อ้วน พี่ขวัญ เฝ้าน้องดีๆนะ เขาชื่อเลยนะ เด็กหญิงเลยนะ
ปิยธิดามั้ง ปิยธิดา
ปิยธิดา บางน้ำเค็ม หรือน้อง
ปิ๊ง
ปิ๊ง น้องปิ๊งนะครับ น้ำหนัก 350 กิโลกรัม แรกเกิด
300 ครึ่ง
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ พี่สาวคนโตเขา พี่สาวคนโต และพี่สาวอีกคนอยู่กับพ่อ ตอนนี้ต้องแยกกันอยู่